สำหรับเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านเชียงกาลิล่าคิทเช่นสาขาช่องนนทรีก็คือเมนูซี่โครงหมูฮ่องเต้ครับเคล็ดลับในการทำก็ไม่ยุ่งยากครับก่อนอื่นก็ต้องมาหมักซี่โครงหมูก่อนนะครับนำน้ำสะอาดพริกไทยผงกะหรี่เกลือน้ำตาลผงพะโล้และตามด้วยซี่โครงหมูและขาดไม่ได้เลยครับผงหมักเนื้อนุ่มโชตธนโชติสูตรสมุนไพรคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักไว้15 นาทีซึ่งผงหมักโชตธนโชตินอกจากจะช่วยลดเวลาในการหมักแล้วซี่โครงหมูที่ได้นั้นก็ยังนุ่มและเคี้ยวง่ายด้วยครับจากนั้นก่อนทอดให้ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานำลงทอดให้เหลืองและตักพักไว้ ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มความอร่อยนำน้ำเปล่าน้ำปลาน้ำผึ้งเกลือเล็กน้อยตามด้วยซี่โครงหมูผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จานโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวเท่านั้นก็ได้เมนูซี่โครงหมูฮ่องเต้แล้วครับ
สนับสนุนโดยผงเนื้อนุ่มจากธรรมชาติโชตธนโชติหมักนุ่มอร่อยย่อยง่ายแบบธรรมชาติ 100% หาซื้อได้ที่บิ๊กซี แมคโคร และคาฟูทุกสาขา